แจ้งข่าว แจ้งข่าว กระทรวงการคลังและพม.เตรียมชง คณะรัฐมนตรีแจกเงินช่วยเหลือเด็กแรกเกิด ผู้พิการ คนชรา คนไร้บ้าน และผู้ตกหล่น เยียวยา 1,000 บาท นาน 3 เดือน เริ่มมิถุนายน 2563 สำหรับมาตรการดังกล่าว จะมีการแจกเงินคนละ 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน ซึ่งมีกลุ่มคนที่เข้าข่าย 13-14 ล้านคน และเริ่มแจกเงินได้เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป คาดจะใช้งบ 3-4 หมื่นล้านบาท ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าการจัดทำมาตรการใหม่เพื่อเยียวยาให้กับกลุ่มที่ยังตกหล่นไม่ได้เงินช่วยเหลือ 5,000 บาทจากรัฐบาลว่าในสัปดาห์นี้กระทรวงการคลังและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะสรุปมาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง เช่นเด็กแรกเกิด ผู้พิการ คนชรา คนไร้บ้าน และผู้ได้รับผลกระทบทางสังคมฉุกเฉิน ให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการใช้พรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทพิจารณา หากเห็นชอบจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อ 29 พฤษภาคมนี้ทันที โดยแนวทางจะเสนอใช้งบ 3-4 หมื่นล้านบาท แจกเงินคนละ 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน ซึ่งมีกลุ่มคนที่เข้าข่าย 13-14 ล้านคน และเริ่มแจกเงินได้เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ส่วนคนไม่ผ่านสิทธิ์จะให้ใช้มาตรการอื่น รวมถึงกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ 2.4 ล้านคน อย่างไรก็ตาม การช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง บัตรคนจนและคนลงทะเบียนไม่สำเร็จ จะต้องตรวจสอบความซ้ำซ้อนก่อน และน่าจะมีคนผ่านสิทธิ์รวมประมาณ 12.5 ล้านคน โดยหากเคยได้รับเงินจากโครงการเราไม่ทิ้งกัน หรือเยียวยาเกษตรกรไปแล้ว ก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเก็บตกรอบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ